สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะของวันที่ 25 นะครับวันที่ 25 เช้าวันศุกร์นะครับตี 3นะเช้าวันศุกร์ตี 3นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะที่ทุกคลิปเลยครับกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามด้วยนะครับมาจดเอา เลยจดเอา จดไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ6 กับ 7นะครับโอ้มันพิมพ์ผิดนั่นน่ะ3มาด้วย2 กับ 3พิมพ์ผิด ทำไม